สวัสดีครับ นี่คือ insight News พฤศจิกายนนี้ชี้ชะตา ก้าวไกลถูกยุบ พรรคแตก เปลี่ยนขั้วรัฐบาล สามารถเจนชัยจิตรวนิชชวนจับตาการเมืองหลัง สิบห้า พฤศจิกายนนี้ มีเปลี่ยนแน่ ก้าวไกลถูกยุบ พรรคแตก หรือเปลี่ยนขั้วรัฐบาล วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสามารถ เจนชัยจิตรวนิช อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองหลังวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ว่า การเมืองไทยหลังจากนี้ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนเพราะวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน ศาลรัฐธรรมนูญมีคำพิพากษาตัดสินคดีการถือหุ้น ไอ ที วี ของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อดีตหัวหน้าพรรคก้าวไกล รวมทั้งการเอามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาเป็นนโยบายหาเสียงผ่านรัฐธรรมนูญ มั่นใจว่าทั้งสองประเด็นจะส่งผลให้พรรคก้าวไกลถูกสั่งยุบอย่างแน่นอน โดยเฉพาะการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง คนไทยทั้งประเทศรับไม่ได้ เพราะถึงอย่างไรสถาบันต้องอยู่เหนือการเมืองมาโดยตลอด ตั้งแต่มีรัฐธรรมนูญกฎหมายฉบับแรก ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นายสามารถยังวิเคราะห์การเมืองด้วยว่า หลังจากมีการยุบพรรคก้าวไกล สมาชิกเสียงแตกจะออกเป็นหลายฝ่ายเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งภายในพรรคเกิดขึ้นหลายครั้ง โดยเฉพาะการประชุมพรรคครั้งล่าสุดที่มีมติขับสสปราจีนบุรี แต่ไม่ได้ขับสสกรุงเทพ ที่มีคดีความคุกคามทางเพศ ทำให้เกิดสองมาตรฐานจนเกิดความขัดแย้ง จนกระทั่งเป็นที่มาของสัญญาณจอดำ จากสสหญิงในพรรคหลายคน ชนวนเหตุเหล่านี้ทำให้เชื่อมั่นว่าจากนี้พรรคก้าวไกลเสียงจะแตกอย่างแน่นอนทั้งยังมีการล่ารายชื่อให้เปิดชื่อคนอุ้มสสกทมด้วย นี่คือความขัดแย้งถ้ายุบพรรคก้าวไกลจะไม่เหมือนภาพการยุบพรรคอนาคตใหม่ในอดีต เพราะวันนั้นสสส่วนมากเขาเดินตามไปพรรคก้าวไกลหมด แต่วันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง ผมมั่นใจว่าไม่ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตามคุณชัยธวัฒน์ตุลาธน หรือแกนนำแถวสามไปพรรคที่ก่อตั้งใหม่แน่ นายสามารถกล่าว นายสามารถยังย้ำด้วยว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลซึ่งมีเสียงมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด เสียง กลับไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองในการตรวจสอบรัฐบาลแม้แต่น้อย ทั้งการอภิปรายทั่วไป อภิปรายไม่ไว้วางใจ และการยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรี ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้น ฉะนั้นเวลานี้มองได้ว่าพรรคก้าวไกลไม่เป็นเอกภาพ ส่งผลการเปลี่ยนขั้วรัฐบาลหลังกลางเดือนนี้แน่นอน ขอจำลองเหตุการณ์ว่าถ้าสสจะเดินออกไปพรรคอื่นแน่ผมคิดแค่เพียงเจ็ดสิบคนก็พอถ้าเดินไปพรรคอนาคตไกลจับมือพรรคพลังประชารัฐซึ่งมีสี่สิบเสียงรวมเป็นหนึ่งร้อยสิบเสียงวันนี้ภูมิใจไทยเองไม่แฮปปี้กับรัฐบาลจะเห็นได้หลายกรณีที่เกิดขึ้นมีสสภูมิใจไทยออกมาถล่มรัฐบาลทั้งเรื่องเงินดิจิทัลทั้งเรื่องค้านหมอชลน่านถ้าพรรคภูมิใจไทยถอนออกเจ็ดสิบเอ็ดเสียงหนึ่งร้อยสิบบวกเจ็ดสิบเอ็ดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเสียงเอาประชาธิปัตย์มายี่สิบห้าเสียงรวมกับรวมไทยสร้างชาติสามสิบเจ็ดเสียงชาติไทยพัฒนาสิบเสียงรวมสองร้อยห้าสิบสามเสียงก็เป็นรัฐบาลได้แล้วฉะนั้นสิบห้าพฤศจิกายนนี้มันจะเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยหรือไม่จะปรับครม.เปลี่ยนนายกหรือไม่ต้องจับตามองหลังสิบห้าพฤศจิกายนไปแล้วการเมืองจะเปลี่ยนแน่นอนนายสามารถกล่าว อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ